พลังของดวงอาทิตย์ กรองด้านเงาของคุณ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ของวันที่ 20 มีนาคม 2023 สมัชชาใหญ่ กำลังพูดถึง ผลของการพลิกกลับครั้งใหญ่ ที่มีถูกผัดผ่านจากแสงแห่งสวรรค์ สิ่งที่คาดหวัง พลังแสงอาทิตย์จะเพิ่มขึ้น การเคลื่อนไหว ไปสู่จิตสำนึกใหม่ จะเกิดขึ้นในไม่ช้า และจากพลังงานสปริงแสงโฟตอน ปริมาณมาก จะค่อยๆเข้าสู่โลก ในฤดูร้อน 2022 แสงโฟตอนได้เตรียมโลกให้พร้อมสำหรับการมาถึงของแสงขนาดใหญ่ ที่จะเริ่มในปี 2023 ความร้อนและฝน ฤดูใบไม้ผลิเริ่มต้นอย่างเงียบๆ โดยมีวันที่อบอุ่นเป็นครั้งคราวติดต่อกัน ซึ่งจู่ๆก็สลับกับวันที่อากาศหนาวฝนตก เพื่อให้ความเย็นเกิดขึ้นเช่นกัน สภาพอากาศเป็นสิ่งที่คาดเดาได้ยาก เตรียมพร้อมสำหรับทุกฤดูกาล เอียงกลุ่ม ความเอียงในจิตสำนึกส่วนรวม กำลังเริ่มขึ้นอย่างช้าๆ ความเอียงในจิตสำนึกก็เกิดขึ้น ในตัวบุคคลเช่นกัน พลังงานของโลกจะมีการเปลี่ยนแปลง และคุณจะสังเกตเห็นสิ่งนี้ จะมีอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง ปรากฏการณ์พิเศษนี้ จะส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อความฉลาดทางอารมณ์ของมนุษย์ สมอง ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา การพลิกกลับเกิดขึ้นจากแสง และตอนนี้จะพัฒนาต่อไป ในรูปแบบที่ได้รับการปรับปรุง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ที่ศีรษะ สามารถรู้สึกแตกต่างได้ ส่วนต่างๆของสมองถูกกระตุ้น ที่ไม่ได้ใช้งานเป็นเวลานาน การเคลื่อนไหว ที่สวยงาม ในชั้นจิตสำนึกของมนุษย์ สะท้อนให้เห็นในพลังงาน แสงจะส่องสว่างขึ้น และการบำบัดหลายอย่าง จะเกิดขึ้นภายใน ระบบพลังงานของคุณ ซึ่งด้านเงา จะถูกกรองออกและแปลงเพิ่มเติม ความไม่แยแส ความร้อนของดวงอาทิตย์ สร้างวันที่อบอุ่นและอิดโรย ร่างกายและจิตใจ ได้รับการผ่อนคลายอย่างลึกซึ้ง ความรู้สึกมึนงง หรือง่วงนอนเข้าครอบงำคุณ เพื่อให้สามารถเปิดใช้งานสิ่งใหม่ในระบบของคุณได้ ความไม่แยแส การลาออกสามารถเกิดขึ้นได้ ด้วยการทำงานหนักเกินไป อารมณ์ถูกแช่แข็งสำหรับบางคน แสงที่สว่างจ้าเกินไป ก็มีบทบาท ทำให้เกิดอารมณ์ที่ลึกล้ำ และความไม่สงบพักผ่อนให้มากๆในช่วงเวลาต่อไป และอย่าเหนื่อยล้ามากเกินไป ออกห่างจากสถานการณ์ที่มีการปะทะ หรือเมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นไป ตามที่คุณต้องการ วันที่อากาศเย็นลงมักจะมีฝนตก ให้แน่ใจว่าคุณสามารถทำหน้าที่อย่างแข็งขัน และชัดเจน เหล่านี้คือวันที่อำนาจใหม่ เริ่มเป็นที่สังเกตได้ การหยุดนิ่งสามารถตามทันได้ แม้จะมีความโกลาหล ความเร่งของแสงยังคงเพิ่มขึ้น การตัดสินใจของดวงอาทิตย์ส่วนกลาง ที่ยิ่งใหญ่นั้นแน่นอน แสงจะทวีความรุนแรงขึ้น จนโลกสามารถพัฒนาเป็นดวงดาวได้ สิ่งนี้ไม่สามารถทำได้ทันที และสิ่งมีชีวิตบนโลก จะถูกเตรียม จากชั้นหนึ่ง เพื่อทำการเปลี่ยนไปสู่ความถี่ ที่สูงขึ้น Light Ship เรือแสงบนท้องฟ้า ทำให้เกิดกิจกรรมมากมายในน่านฟ้าทำให้เกิดปรากฏการณ์พิเศษขึ้น เหล่านี้คือ เรือแสงที่ทำงาน จากความถี่สูงกว่า เป็นพลังงานของโลก กิจกรรมทางอวกาศเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่ สำหรับท้องฟ้า การเร่งความเร็วอย่างมากของแสง อาจทำให้ความสมดุลของโลกเสียไปชั่วคราว ทำให้สภาพอากาศแปรปรวน ด้วยค่าผิดปกติมากที่นี่และที่นั่น เปิดพอร์ทัลใหม่ การเปิดประตูแสงใหม่เป็นสิ่งจำเป็น เพื่อเพิ่มปฏิสัมพันธ์ ระหว่างมิติแสงและพื้นโลก สิ่งเหล่านี้เป็นการกระทำพิเศษ จากมิติแสงแห่งสวรรค์ เมื่อทูตสวรรค์ คำสั่งแอตทรา สหพันธ์แสงแห่งกาแล็กซิก และตัวแทนของดวงอาทิตย์กลางประชุมกัน ในที่ชุมนุมขนาดใหญ่ เพื่อหารือเกี่ยวกับสถานการณ์เป็นประจำ อีกหลายคน เช่น สภาศักดิ์สิทธิ์ระหว่างดาวเคราะห์ และอวกาศก็มีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงนี้เช่นกัน การประชุมสมัชชาใหญ่ ในวันที่ 20 มีนา 2023 เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งนั้น ฤดูใบไม้ผลิเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ ในการเปลี่ยนแปลง และกำลังมีการหารือเรื่องนี้ เลโมเรีย สภาเลโมเรีย และอันรารา เป็นตัวแทนของโลกภายใน และโลกโดยทั่วไป พวกเขาใกล้ชิดกับมนุษย์ และสังเกตทุกชีวิตบนโลก พวกเขารายงานทุกสิ่ง และส่งต่อ ยังสภาใหญ่สากล เลโมเรียหลายคน มาหาผู้คนตอนกลางคืน เพื่อแสดงหนทางในจิตสำนึกใหม่นี้ พวกเขาสามารถพูดผ่านรหัส และภาพที่แสดงความรัก ผ่านจิตไร้สำนึก ประการแรก คุณมั่นใจ และพวกเขาบอกคุณว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง พวกเขาจะไม่มีวันก้าวก่าย และสลายไปเมื่อความกลัวเกิดขึ้น เพราะพวกเขาไม่สามารถอยู่ในการสั่นสะเทือนของความกลัวได้ พวกเขาพยายามที่จะลบและแก้ไขความกลัวร่วมกับคุณ ความกลัวคือเมฆเงา และบางส่วนสามารถตัดการเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดาย คุณยึดติดกับรูปแบบเก่าๆมากแค่ไหน สั่งระบบของคุณเองให้คลายคำแนะนำและความช่วยเหลือ ในเวลานอน คุณสามารถร้องขอความช่วยเหลือดังๆ หรือเข้าไปเงียบๆ แล้วขอให้ปล่อยความกลัวออกไป ด้วยวิธีนี้ออร่าของคุณจะอ่อนลงเล็กน้อย และการรับข้อมูลใหม่สามารถเข้ามาได้ดีขึ้น ทางเลือกเป็นของคุณ คุณปลดล็อกระบบของคุณ ให้ความไว้วางใจ ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับความเชื่อใจ คุณเปิดใจรับแสงสว่างไหม คุณสามารถปล่อยวาง และตระหนักว่าการยึดมั่นในการครอบคลุมนั้น เชื่อมโยงกับความกลัวเช่นกัน เพราะภายในความกลัวนั้น เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ นี่อาจเป็นขั้นตอนการรักษาที่สวยงาม ในการปลดปล่อยแสงสว่างภายในของคุณ แสงสว่างในหัวใจของคุณอาจส่องสว่างอีกครั้ง ยิ่งมีความเชื่อใจมากขึ้น มีความรักมากขึ้น มีการรักษามากขึ้น และแสงสว่างจะส่องผ่านคุณมากขึ้น พื้นที่บนโลก บางพื้นที่อยู่ไกลหรืออยู่ใต้เส้นศูนย์สูตรโดยตรง ความแตกต่างระหว่างฤดูกาล มีน้อยกว่า ในยุโรปมาก อย่างไรก็ตาม ความแห้งแล้งและปริมาณน้ำฝน เช่นในช่วงฤดูมรสุม ทุกที่บนโลก จะแสดงสภาพอากาศที่สุดขั้ว หากคุณติดต่อกับสัญชาตญาณ และเสียงภายในของคุณได้ดี สิ่งเหล่านี้สามารถช่วยคุณได้ เมื่อสิ่งเหล่านี้พูดอย่างชัดเจน ความกลัว จะได้รับการแก้ไข และคุณสามารถปฏิบัติตามคำเตือนภายใน และรับประกันความปลอดภัยของคุณเองได้ ฝึกฝนสิ่งนี้และทำให้เป็นพรสวรรค์ที่บริสุทธิ์ สมองด้านลบหรือด้านบวก คุณสามารถเลือก ที่จะวางทุกสิ่งที่ไม่ดี ไว้ภายนอกตัวคุณ และส่งประจุลบไปยังโลกภายนอก แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือความสมดุลภายในของคุณ ความโกรธที่พุ่งออกไปภายนอก เป็นการบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ และสิ่งนี้อาจนำไปสู่ สภาวะสมองร้อนในที่สุด ความเร่งของแสงทำให้คลื่นสมองเข้าสู่ความถี่สูง หากคุณยังติดอยู่ กับอารมณ์เก่าๆ และชีวิตของคุณผิดพลาด ให้ตระหนักว่า นี่ไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง และเปลี่ยนมันเสีย ภูมิไวเกินไป อารมณ์ลึกๆปรากฏขึ้นบนพื้นผิว และเกี่ยวข้อง กับกระบวนการปลดปล่อยการเยียวยา เมื่อคุณมีความรู้สึกไวเกินไป และการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง นำไปสู่การถูกกระตุ้นมากเกินไป ให้โฟกัส ที่การรักษาสมดุล ในเวลาอันใกล้ แสงสว่างจะส่องไป ทุกหนทุกแห่ง และพวกเขา จะได้รับความรักทุกสาย คุณไม่จำเป็นต้องทำคนเดียว เรียกหาแสงแห่งความรักจากสวรรค์ แล้วพวกมันจะมาอยู่เคียงข้างคุณ พลังแห่งแสงสว่างในตัวคุณ และรอบตัวคุณแข็งแกร่งขึ้นอย่างมหาศาล สิ่งนี้ต้องใช้ความพยายามอย่างมากจากร่างกายที่มีพลังงานของคุณ รู้สึกดีในสิ่งที่คุณทำได้ และไม่สามารถรับมือได้ ยอมจำนนต่อมัน ตั้งใจฟังร่างกายของคุณ และดำเนินการตามแผน B เชิงป้องกัน เพื่อความสมดุลขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญให้ทันเวลา หากระบบทั้งหมดของคุณล็อก เพราะบางครั้งคุณต้องการความช่วยเหลือทางร่างกายและจิตใจ Lightworker หากคุณเป็นผู้ช่วย ทางเลือก หรือคนทำงานแสง อาจมีช่วงเวลาที่ คุณต้องทำเครื่องหมายสถานที่ หาเวลาพักผ่อน และให้แน่ใจว่าคุณไม่ตกอยู่ในภาวะซึมเศร้าอย่างรุนแรง หรือมีภาระหนักเกินไป ดำเนินการตามแผนป้องกัน B และสำรองข้อมูลให้ทันเวลาการอัปโหลด และการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม จะมีผลภายในกลุ่มนี้ โดยต้องมีการพักเพิ่มเติม สิ่งนี้จำเป็นสำหรับข้อมูลใหม่ที่จะลึกลง และเผยแพร่อีกครั้ง พวกเขาอาจดูแลคนอื่นๆ ที่อาจเติบโตต่อไปได้ ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม ประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากมาย จะข้ามเส้นทางคุณ พวกเขาให้ความกระจ่างแก่จิตวิญญาณ โอบรับของประทานแห่งแสงสว่างเหล่านี้ และดำเนินต่อไปในเส้นทางใหม่ สิ่งเหล่านี้คือสัญญาณของแสงแห่งสวรรค์ที่แท้จริง และพวกมันทำงานร่วมกับคุณ เพื่อสร้างความสมดุลให้กับการเร่งความเร็วของแสงภายในของคุณ เพื่อให้คุณกลายเป็นมนุษย์ที่มีอิสระและมีความรัก วันวสันตวิสุวัต ดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตร กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน ในวันที่ 20 มีนาคม 2023 วิสุวัตวัน ซีกโลกเหนือ เวลา 22:24 น.คืนนี้เป็นของขวัญการรักษาสำหรับการสวดมนต์ที่สวยงาม เรารักคุณเสมอ